วันนี้เราจะมาสำรวจถ้ำเขาวงกตกับเจ้าหน้าที่อุทยานหญิงคนแรกของช่องเรากันนะฮะ
ทั้งสองฝั่งนะคะ จะมีลูกของแมงมุมเนาะ
กูเจอแล้วกูเจอแมงมุมกูเจอแมงมุม
มาดูกันว่าแต่ละถ้ำที่เราเข้าไปเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนแล้วเราจะต้องพบเจอกับอะไรกันบ้าง
น้องเป็นเจ้าหน้าที่ใหม่เราจะไม่แกล้งน้อง
นี่มันอะไรโอ้
โอ้หายใจไม่ออก บอกเลยว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่เจ้าหน้าที่อุทยานที่จะพาเราไปเป็นผู้หญิงน้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อนุ่นค่ะ
ชื่อนุ่นนะครับวันนี้เราจะเรียบร้อยเป็นพิเศษนะครับน้องนุ่นจะพาไปเดินในถ้ำนะครับอ่ะเราจะต้องเดินเส้นไหน
ถ้ำแรกเราจะเป็นถ้ำละครด้านหลังเลยคือจะมีเสาหิน 8,000 ปี
8,000 ปี
ใช่ค่ะเราจะเป็นเจอกับตุ๊กกายสปีชีส์ของเขาวงกต
ฮะ ตัวอะไรนะ
ตุ๊กกาย
ตุ๊กกาย
ใช่ค่ะ
มันคือตัวอะไรอ่ะ
มันคล้ายๆกับตุ๊กแกค่ะพอผ่านไปมันจะไปเจอกับถ้ำสามมิตรถ้ำนี้จะเป็นหลักๆเลยก็คือจะมีแมงมุมถ้ำ
อ๋อ ไม่ <laughs> อันนี้ไม่ไปได้ไหม
ต้องไป
ต้องไปอ๋อโอเค
เราไปเจอกับถ้ำสิงโตใหญ่ค่ะ
ครับ
เราจะไปเจอสิงโตน้อยคล้ายๆกัน
ตัวเล็กกว่าเมื่อกี้
ใช่แล้วถ้ำฟองหินค่ะ
ครับ มีอะไรอยู่ในนั้นเป็นตัวไหม มาเป็นตัวงั้นยังไม่ต้องพูดดีกว่าเริ่มใจไม่ดีแล้วตอนนี้ใช้เวลาเดินประมาณ
ได้ค่ะ 1 ชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ
โอเคไปกันครับ
ค่ะ
เห็นไหมบอกแล้ววันนี้เราเรียบร้อย
วันนั้นตัวสีแดงไปต้องเอาออก
ฮะ
ไปมันไม่ขึ้นบันไดเนี่ยมันลงไปแค่ใน
เอาไม่ขี้เกียจ
ไปแล้วไปหอน
ไม่หอนไม่ต้องไปนายไม่ต้องไปถ้านายไปแล้วหอนนายอยู่ตรงนี้นะ
ไปแล้วมันขึ้นบันไดไม่ได้มันหอนเลยเนี่ย
เอา <laughs> ดีแล้วดีแล้วขอบคุณที่ไม่ไปป้ายเขายังไม่ได้ตั้งอ่ะ เราก็โอเคไหม ป้าอุ้ยร้อน <laughs> ร้อน
เมื่อก่อนเนาะมันยังไม่มีบันไดนะคะเขาจะใช้บันไดไม้
แล้วยังเดินได้อยู่ไหมเนี่ย
พี่ลองดูไหมคะ <laughs> แต่ไม่รับประกันนะอันนี้หนูเองหนูเป็นเจ้าหน้าที่ใหม่ที่นี่เหมือนกันใช่
เอาเหรอ น้องเป็นเจ้าหน้าที่ใหม่เราจะไม่แกล้งน้องจะไม่พูดเราจะพูดดีๆและตั้งใจฟังน้องทุกอย่างคุณดูกุ้มกิ่มเป็นพิเศษ
กูรู้แล้ว ไม่ก็ไม่กูไม่หลงไงไม่หลงทางแน่นอน
แต่
หลงอย่างอื่นไง
มึงกลับไปข้างหลังไปมึงกลับไปข้างหลัง
ฮะ
<laughs> กลับไปไกลไหมครับ
ไม่ไกล
โอเคคำว่าไม่ไกลของเจ้าหน้าที่เนี่ย มักจะไกลสำหรับเราเสมอ
จนถึงสุดข้างบนนั่นเลย
โอเค
ที่เราต้องเดินขึ้นไป
เราได้คำตอบแล้วนะฮะมันไกลนะฮะ <laughs> อย่างนี้เราเรียกว่ามันไกลนะฮะเร็วเดินมาดีๆน้องเขานับคนอยู่6 คนมันเคยมีกลับเกินเหรอครับ กลับขาดอะตามได้แต่กลับเกินไม่เอา หินหน้าปีศาจ
ตรงบริเวณนั้นนะคะที่ว่าเป็นตาตรงนี้จะเป็นจมูกและปาก
อ๋อเห็นลูกตาแล้วอันนี้จมูกเห็นยัง
เห็นละ
ปีศาจ
มึงใช่เลยมึงนี่เลยนั่นมึงนี่ใช่ไหมนั่นมึงเลย
อันนี้กูไม่เกี่ยว
กูถ่ายรูปก่อนนะ
ไม่ใช่อันนู้น
อันนู้นใช่ไหม
อันนู้นอันนู้น
โอเคโอเค
ทำละครนะ
สมัยก่อนอ่ะเขาบอกว่า มันจะมีเสียงดังออกมาจากถ้ำค่ะ
ในนี้
ใช่
แต่ไม่มีคน
ไม่มีค่ะ จะเข้า
ลาแล้วครับลา
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
เราจะเข้ากันแล้วนะฮะ ตุ๊กกายอยู่ตรงนี้ไหม
ตุ๊กตาจะอยู่บริเวณ
อ๋อโอเคตรงนี้ยังไม่อยู่เข้าได้
ตรงนี้ค่ะนิดเดียว
มา ตรงนี้ยังไม่มี
อ๋อพี่กลัวตุ๊กกายใช่ไหม
ไม่กลัวหรอกแค่ตัวอะไรก็ไม่
ไม่กลัวหรอก
กลัวแต่บอกล่วงหน้านิดนึงก็ดี
น้องเขาจะตัวเล็กค่ะเขาไม่ได้ตัวใหญ่แล้วเขาจะไม่ทำอะไรเรา
อ๋อ
ตัวเล็กๆเล็กๆค่ะ
น้อง เล็กเลย เริ่มไม่แน่ใจแล้ว คำว่าเล็กๆของน้อง เอาแล้วไง ตัวนิดเดียว
นิดเดียวค่ะ
นิด ทุกคนเชื่อหน้าน้อง <laughs> ว่าตัวนิดเดียว ขอแหล่งที่แบบเห็นตัวสองตัวก่อนถ้าเห็นพึบพับพึบพับพับเลยเนี่ย
ตุ๊กตา กูยังนึกภาพไม่ออกมันเป็นตัวอะไร
ตุ๊กกายไม่ไรไม่ใช่
น้องน่ารักจริงๆอะไร
น้องตุ๊กกาย
ไม่ใช่
อ๋อ
รอยจ้ำๆเนี่ยค่ะ
จะฮะ
มัน
ฮะ
จะเป็นที่ที่ว่าค้างคาวเขาเคยอาศัยอยู่เนาะมันก็จะบริเวณนี้
อ๋อค้างคาวเคยจุ่มอยู่จุ่ม
ใช่
ตุ๊กกายกินค้างคาวหมดแล้วไหม
กินหมดแล้วค่ะ
อ๋อ
ดังนั้นคงไม่ใช่ตัวแค่นี้แล้ว คงไม่ใช่ตัวแค่นี้แล้ว
วิเหี้ย
อะไรครับ
อะไรมันหยดลงมามึงไม่เห็นเหรอ
รู้จักน้ำหยดลงหินไหม
น้ำเหรอวะ มันใช่น้ำนะไม่ใช่อะไรของค้างคาวนะกูว่าอุนจิมัน
จิค้างคาว
จีค้างคาว
เราไปทางนี้จริงๆเหรอ
เราจะได้มีเพื่อนเนาะ
เราไปทางนี้จริงๆเหรอ
ทางนี้
น้องยังต้องการเพื่อนเหมือนกันเหรอ เดี๋ยวน้องเคยมาคนเดียวไหม
เคยค่ะ
โอเคถ้าน้องไปอยู่ข้างในแล้วเรียกโทรหามึงเรียกช่วยไปไหม
ถ้าเป็นน้องเขากูไป
โอ้โห กูไม่ไป ไป อุ้ย
ถ้าตุ๊กกายมันก็กินค้างคาวจริงๆหรอ
เออดิก็ตุ๊กกายตัวเท่าแขนน่ะ น้องเขาไม่โกหกหรอกน้องเขาบอกตัวนิดเดียว
นิดเดียวจริงค่ะ
เนี่ยดูน้ำเสียงน้องเลยเห็นไหม
นิดเดียว
เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้
กูอยากเห็นของมึง
กูก็อยากเห็น
นี่ค่ะ
เจอแล้วเหรอนี่คือตุ๊กกาย
มีการวิจัยค่ะคือจะเป็นสปีชีส์ของเขาวงโดยตรงมีใครกลัวงูไหม
ว่า มีใครกลัวงูไหมไอ้ที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย ทุกท่าน
เราต้องงู
น้องบอกน้องชอบงู
<laughs> ใช่ค่ะแต่ว่ามัน
ซึ่งที่นี่มีไหม
มีค่ะเมื่อคราวที่แล้วตรงบริเวณเนี้ยค่ะ
อ้าว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จะเป็นงูลายสาบคอแดงคือเขาจะเป็นพิษเขี้ยวหลังจะไม่เป็นไร
พิษเขี้ยวหลัง
ใช่
ก็คือเขี้ยวแรกไม่พิษ
<laughs> เขี้ยวต่อไปพิษ
อ๋อจริงเหรอ
เขาจะค่อยๆปล่อยพิษตอนเวลาที่เขาจับสัตว์
อ๋อเขาจะปล่อยกู
อ๋
ใช
ก่อน
อ่
ประมาณนั้น
แล้วมาพิษที่กู พิษที่สองนี่กูเลยเอาฉกปุ๊บฉกกูต่อ
เออ เออ
พิษอยู่กูเลย
เออเขาปล่อยกูก่อน
ก็เลยว่าไม่ต้องกลัวค่ะถ้าเกิดว่าเป็นคนเนาะถ้าเกิดว่าเขากัดปุ๊บคือเรื่องพิษคือไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
เขาจะค่อยๆปล่อย
อ๋อยังไม่ปล่อยเร็ว
ใช่
อ๋อปล่อยทีละนิดน้องยังต้องบอกพี่ว่าไม่ต้องกลัว
ไม่น่ากลัวค่ะ
ไม่ต้องกลัว
ให้เขากัดไปเลย
ไม่ต้องกลัว
เอาให้เขา
ให้เขากัดเลย
เมื่อกี้น้องบอกตุ๊กกายในถ้ำสามมิตรก็มี
นี่ค่ะ
และถ้ำสามมิตรอยู่นี่แล้ว
อ้าวถึงแล้วเหรอ
แล้วก็จะมีแมงมุมด้วย
ตัวเท่าไหร่ให้น้องทำมือ
ตัวเท่าไหร่ดี
เชื่อได้
โอ้เป็นป้อง แค่ทำมือก็จะเป็นป้องแล้ว
แค่นี้ก็ได้ค่ะอันนี้หลานเขา
เนี่ยนะชัวหลานมันแม่มันก็เท่านี้ แม่มันเท่านี้เลย
เคยมีโจรสมัยก่อนเขาเรียกว่าเสือเขาจะมาหลบตำรวจอยู่ข้างในนะคะ
โจ นี่ใช่ อ๋อแล้วเขาออกไปหรือยัง
<laughs> ไปดูไหม
ไม่ <laughs> รู้แล้วสามมิตรมีอะไรบ้างมิตรแรกเนี่ยแมงมุมมิตรที่สองเนี่ยตุ๊กกายและมิตรที่สามโจร
โจ
<laughs> ถ้ำนี้เคยมีพระธุดงค์
ใช่ค่ะ
และมีโจรเป็นไอ้เสือมาหลบตำรวจในนี้เราจะรอดใช่ไหม
ทั้งสองฝั่งนะคะมันจะมีจะเป็นลูกของแมงมุมเนาะ
รู้
เราพยายามอย่าไปโดนตัวเขา
ไม่ต้องพยายามพี่จะไม่โดนมันเด็ดขาด
โอเค
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนกูเจอแล้วกูเจอแมงมุมกูเจอแมงมุมก่อนกูเจอลูกแมงมุมก่อนแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงทำใจแป๊บ
เจอแล้วเหรอ
โอ้ยแล้วลูกเฉยๆน้องบอกลูกเฉยๆนี่แม่มันไม่ตึงงี้อะเริ่มไม่หนุกแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยอย่าดึงกางเกงกูหลุดอย่าดึงกางเกงกู
มึงรอกูคนเหรอ
ดึงที่อื่นดึงเสื้อดึงกางเกงดูให้ดีเลย
ดึงเสื้อเหรอ โทษอ๋อนี่เขาเรียกอะไรนะแมงมุมเหรอ
แมงมุมลูกมัน
แมงมุม
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหไอ้โคตรเยอะ กูออกไม่ได้
โอ้นี่คือแมงมุมเหรอเนี่ย
ตรงนี้เต็มเลยมึงเห็นไหมเนี่ยมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมเนี่ย
แล้วมึงไม่รีบเดินไปละเดินไปดิ
มึงเห็นไหม กูติดน้อง
เฮ้ย
ไม่ได้กูติดน้อง โอ้โห
โอ้ตัวเบ้อเริ่มเลยแม่
อะไรอ่ะ
นั่นน่ะ
ไม่ใช่แมงมุม
แมงมุมนะไม่เคยเห็นตัวใหญ่อย่างนี้ด้วย
จะมี ลองปิดไฟดูไหม
ลองดิครับ
ฮะลองปิดไฟกันเหรอ
ลองปิดไฟ
มึงกลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยกลัวอะไร
อะไรวะเนี่ย
กลัว ตอนนี้เรา อยู่ในถ้ำสิงโตใหญ่
เย็นนะ
เย็นเย็นจริงด้วยใช่อันนี้ที่น้องบอกจะมุดเยอะกว่าใช่ไหม
ตรงนี้ไม่เท่าไหร่ค่ะ
ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่
ฮะ
และไอ้ตรงเท่าไหร่นี่มันเท่าไหร่
โอ้หรอ
ไอ้นี่ยังไม่เท่าไหร่
ยังไม่บอกดีกว่า
คือเราต้องบอกก่อนว่าคือน้องอ่ะเขาเป็นคนที่ชอบงูแล้วเวลาน้องเขาส่องไฟดูนู่นดูนี่เนี่ยเราไม่รู้ว่าเขากำลังส่องความชอบของเขาอยู่หรือเปล่าไง
เปลี่ยนคนไหม
เปลี่ยนคนเอาคนที่ไม่ชอบงูใช่ไหม มึงอยากเปลี่ยนคนอ่ะคุยกับกล้องเลยอ่ะอยากเปลี่ยนคนไหม
ฮะ ไม่อยากเปลี่ยน
เขินทำไมเนี่ยเขินทำไมเขินทำไม
เขิน
ต้องระวังหัวกันด้วยนะคะ
โอเค
ระวังหินเขาเป็นอะไรอะ
อ๋อ น้องห่วงหินก็เขาเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็ต้องห่วงหินของเขาสิ
อ่า
เฮ้ยเราไปแบบ
ครับ
อย่างนี้ไหม ฮึบฟึบแล้วตัวกูผ่านซอกนี้ฟึบเลยอะวะ
เอา
มึงว่ากูไปได้ไหมถ้ากูยืนปุ๊บแล้วกูเอาไหล่พาดอย่างเงี้ย
ได้เลยติดย่างอย่ากูถีบให้
กูติดแล้ว
ติดแล้วถีบไปแล้ว นั่นไงนั่นไง
อะไร
รองเท้าขาดแล้ว
นั่นไงพ่อ ของจริง คุณจะไปยังไงเนี่ยแตะหนีบไง
แต่หนีบ
รู้จักแตะหนีบไหมแตะหนีบ
อืม
กูต้องมาดูอะไรแบบนี้ อันนี้ที่เราออกมาได้ใช่ไหมอ๋อ
มาค่ะ ถ้าเกิดว่าคนแบบไม่สะดวก
ไม่สะดวกทางนั้น
ในการ มุดเนาะเขาจะต้องเดินกลับมาแต่ต้องระวังหินเขาเป็นอะไรใส่เงินทอง
ต้องระวังหินเขาเป็นอะไร
อย่าไปชนเขา
ระวัง <laughs> ตอนมึงเข้ามามึงจ่ายตังค์เข้ามาป่ะ <laughs> ทำไมเขาดูห่วงหิน
อ่ะ กู
เขาห่วงหินนะ
จ่ายไปบาทเดียวดิ
อ๋อเหรอไม่น่าเขาห่วงหิน <laughs> เขาไม่ห่วงเราแล้วเขาห่วงหิน
บางคนสงสัยเนาะว่าคือเลขอะไร
ครับ
มันจะมี50 51 52ไปเรื่อยๆเมื่อก่อนคือมีการวิจัยถ้ำค่ะ
ครับ
เคยวิจัยมา
อ๋อจบแล้ว
แค่นี้ค่ะ
อ๋อจบแล้ว
จบแล้ว
อ๋อกูเล่าให้มึงฟัง
อ่ะเล่าใหม่
<laughs> ถ้ามึงสงสัยว่ามันมีเลข50 51 52รอบถ้ำอ่ะ
เออ
มันเคยมีการวิจัย
ค่ะ
ฮะ
จบแล้ว
วิจัยอะไรวะ
สำรวจวิจัยและสำรวจถ้ำแต่ละถ้ำ
วิจัยและสำรวจจบแล้ว
อ๋อ
แค่นั้นแหละค่ะ
จบแล้ว ที่เขาติดเลขไว้เพราะเขาเคยวิจัย
อ๋อ
ถ้าเขาไม่เคยวิจัยเขาก็แค่ไม่ติดเลข
อ๋อ
ยากตรงไหนวะสิงโตน้อย
อืม
ก็คือสิงโตไม่ค่อยเยอะ
สิงโตน้อยใช่ใช่
ไปค่ะ
ไป
ไป
อันนี้จะเป็นรูปร่างหิน
เหมือนเห็ดเลย
แล้วเขาลอยขึ้นมา
เฮ้ยมีหินลอยได้
ด้านในนี้จะเป็นทางตัน
เราต้องไปไหม
ไม่รู้แต่น้องไปแล้วน่ะ
เข้าไปค่ะ
ไม่มีตัวอะไรเลย
เดี๋ยวหนูหาก่อน
แต่นี่อะไรอ่ะหาอะไรหาอะไร นี่ก็จะหาให้ได้ <laughs> ก็จะหาให้เราให้ได้เลย
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอ่ะไม่มีแบบเสียดายด้วยนะ น้องเขาไม่มีไม่มี
แม่นี่เขาเขียนว่าอะไรอะ
เหมือน อะไรอะไรไหน
อ๋อ
ไม่ดีเลย
ใช
ไม่ดีอ่ะ
ไม่ดีเลยนะ
่ ก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวเนาะที่เข้ามา
ไม่เขียนเนาะ
อย่าขีดเขียนผนังถ้ำกูมีสีอ่ะเอามาป้ายให้เขาไหม <laughs> ลบไง
ไป ลง
ลบ
สีขาวใช่ไหมอ๋อ
มีสีแดง
สีแดง
ถูกไหมว่าเขาจะได้ไม่ต้องเห็นไง
เออ
ถูกไหม
เอาเลย
แนะนำจะให้มาถ้ำเขาวงก่อนช่วงเช้าจะเริ่มสกัดนักท่องเที่ยวประมาณบ่าย 2
สกัดเลย เดินเข้ามาเตะป้าบขัดขามึงเลยอ่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
กูเดินเห็นเดี๋ยวมึงไปดูเจ้าหน้าที่ตอนบ่ายสอง
กูยอมคนเดียวกูยอมคนนี้คนเดียวนะ
เฮ้ยมึงไปดูเห็นใครเดินมาเขาเตะปุ๊บปุ๊บล้มเป็นแถบเลยข้างหน้าอุทยานนี่โหด
ใส่นวมด้วย
ไม่มีนวมด้วย
ยิ่งถ้าเกิดว่าใครเป็นนิสิตนักศึกษาแสดงบัตรตัวตน
เข้าฟรี
20 บาท
โอ
ถ้าเด็กเล็กๆเลย
้ มึงไม่ต้องหามึงจบมา มันไกลเกินไปไกลแล้ว
เกินแล้วเกินไปไกลโอเค
โรงเรียนมึงปิดไปแล้วตอนเนี้ยกูไม่อยู่แล้ว
โอเคไม่อยู่แล้วนะ
ไม่ต้องหา
โอเคโอเคต้องหาบัตรอยู่หา
ไม่ต้องหา
ถ้ำฟองหินจะไม่เหมือนถ้ำอื่นๆทั่วๆไปเนาะถ้ำมันอื่นเขาจะเป็นประมาณนี้ เรียบๆถ้ำนี้ก็มีเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นลักษณะนี้มากกว่า
กูจะบัง อ๋อมันจะเป็นฟองๆอย่างเงี้ยนะ
อ๋อมันก็เลยดูเป็นฟองหินอ๋อมันโอ้เนี่ยจริงจริงจริงนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ฟองๆเลย
โอ้ยมันเป็นฟอง จริง
ทำไมถึงมีสีเขียวทำไมตรงนี้เป็นสีดำ
อ๋อน้องเขาถามเรา
อ๋อ
เขาไม่ได้จะเล่า
อ๋อ
เขาถามเราสีเขียวเนาะ
ใช่
แต่นี้เขาลืมติด
สีเอ้ยนี่มันสีฟ้าจริงๆชัดๆเลยเนี่ยขาดสีแดงกลับไปเอาไหม
อ๋อ นี่เหรอ
บอกเกิดในสมัยก่อนยังพอมีซาก
อ๋อแสดงว่า
ให้เราได้เห็น
พิสูจน์ซากสิ
มึงเชื่อกูไหม
ว่า
ไอเสือที่อยู่ในถ้ำนั้นอ่ะ
ทำไมครับ
ต้องเคยใช้ที่นี่
อ๋อเหรอ
มึงเชื่อกูไหม
กูเชื่อ
ในนี้อาจจะมีเศษเสืออยู่
กูไม่พิสูจน์แล้วแหละ
ทำไม
ไม่เอากูไม่อยากรู้แล้ว
เหรอ
ก็จะออก
อ้าว เดี๋ยว
ซ้ายหรือขวา
น้อง น้องมั่นใจใช่ไหม <laughs> ทำไมออกคือออกเนี้ยอันนี้ออกแน่ๆ และอันนี้ออก เหรอ
เราจะต้องมุดลงไปข้างล่าง
น้องเรียกมันว่าทางออกเหรอ
ทางออกค่ะ
แล้วน้องเข้าไปยังไงเมื่อกี้กูไม่ได้ดูท่าน้องด้วย ระวังหัวนะทุกคนมันจะมีแหลมๆเป็นแง่ง
อ๋อครับแบบ มืดๆไม่ได้ไง
เฮ้ยมึง
ไง
เอ้า
เจ็บไหม
เจ็บดิ
มึงไม่ดูอ่ะ
เอ้าคุณนึกว่าพ้นแล้ว ยังไม่พ้นเหรอ
อุ้ย โอ้ยแน่ อันนี้เดี๋ยวน้องเขาก็จับดอกไม้กำลังสวยแล้วนี่ เราอยากมาอีกไหม
อยากมาอีก
ไปดูที่กุมภานะ
นี่เดือนกุมภาแล้วเนี่ย
น้องตื่นดอกไม้นะ
วันที่14มาใหม่นะ
มาหาน้อง เมื่อกี้น้องเขาจับแล้วสวยอะ ไหนขอกูลองมั่งดิ
ทำลองเลย
อันนี้ลิงก็กินได้นะคะ
ฮะน้องไปเล่าต้นอื่น ไอตอนกูฟังก็ไม่เล่านะตอนกูจับแล้วน้องก็เล่าเรากำลังจะเดินทางกลับออกทางเดิม
มันก็จะมีคนเนาะเคยมาแบบท้าทายอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคน
โอเค
อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาได้ไปพูดอะไรเขาเดินมาได้ไม่ทันเท่าไหร่อ่ะ เขากลับ
เดินปุ๊บกลับเลยเนื่องจาก
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเหมือนเขามีความกลัวแล้วกลับไปแล้วทุกๆครั้งที่เขาอยู่ที่บ้านตอนเราเขากินข้าว เขาจะเห็นเหมือน นางละคร
ขนลุก
ทุกๆครั้งค่ะที่ว่าเขากินข้าวเนาะวันหนึ่งคือเขาไม่ไหวจริงๆเนาะเขาบอกว่าเหมือนมีคน
ขนลุกเหมือนกันนะเรา
ใช่
ใช่ไหม
แต่งตัวเป็นเหมือนนางละครเลยค่ะแต่งสวย
อุ้ย
ไปยืนจ้องหน้าเขา
ไม่ใช่แล้วแบบนั้นมันจะยิ่งน่ากลัวด้วยถ้ามาเป็นชุดอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ของจริง
เราเขาบอกว่าเขาเห็นวันนั้นเขาเห็นจริงๆ เห็นเหมือนมือค่ะ มือคนเนี่ย ยื่นออกมาจากในกำแพง จนแม่เขาก็เลยจะต้องซื้อของ
เครื่องเส้นไหว้อย่างเงี้ยเหรอ
มาขอขมาเขา มานะเขาก็จะเห็นแบบนั้นทุกๆครั้งโอเคค่ะ
อ๋อ ไม่โอเค
เอาเหรอ
ไม่โอเค คือเขาบอกว่าจากตรงเนี้ยถ้าคุณวิ่งไปจนถึงสุดนู้นได้ไปรับเลย
ครับ
1,000 บาทหน้าอุทยาน1,000
1,000ไป
แต่ว่าเขาไม่ได้ให้เอาไปใช้ซื้อของนะ
เอาซื้ออะไรได้อ่ะ
รักษาพยาบาล
อ๋อ ไม่เอาดีกว่ามั้ง
มึงเชื่อกูดิมันไม่เป็นอะไรหรอก
แน่นะ
ไม่แน่ ไม่แน่
แน่นะ แน่กูเห็นตะปูแล้วกูโดนดึงเข้าไป
แน่นอนกูว่า1,000ไม่พอด้วย1,000ไม่พอ ไหน
กูนึกว่าต้องไปทางโน้น
โอ้โห เดี๋ยวคุณ ดีที่ไม่ลองน้องก็หยิบขึ้นมาเลยว่ามันคือหางอะไรเพราะน้องสงสัยตุ๊กแก
ไม่น่าใช่
ตุ๊กกาย
ไม่ใช่
งูแล้วแหละ
อ่ะพี่ถือไหม
มันจำเป็นไหมเดี๋ยวก็ไม่ได้มัน น่ารักน้องครับ น้องเอาคืนไปด้วย มาของอุทยานพี่เอาออกไปไม่ได้
เอาเหรอ อุ๊ย
น้องเดี๋ยวเขาอยากรู้ไม่ต้องอยากรู้ตอนนี้
มันกระดิกไหม โอเคค่ะ
ตอนมาตอนจำได้ไหมตอนเรานอนนี่เราเดินเข้าไปเราได้ป้ายแล้วเฮ้ย
สวยไหมคะ
สวยมาก
หนูเขียนเอง
อ๋อจริงเหรอ
โอ้โหคนเขียนด้วย
เดี๋ยวคนเขียนนะเขาคนเขียนมาเปิดงานก่อนนี่เขามาเปิดงานนี่ป้ายของน้องนะครับ ทุกคนตบมือตบมือให้คนเขียนป้ายนะครับ น้องนุ่นของเรานะครับ ที่อยู่ทุกนี่ก็คือ
อันนี้จริงจังนะเนี่ย
น้องที่เขาเปิดน้องเขียนตัวไหนบ้าง
อ๋อตัวนี้ตัวเดียวกัน หนูเขียนจริงเขียนจริง
น้องๆรู้สึกยังไงที่ได้เขียนได้เกียรติเขียนป้ายนี้ ภูมิใจไงภูมิใจ
ภูมิใจค่ะ
แล้วมันจะอยู่ตรงนี้ตลอดไปอ่ะ
เออ
แล้วน้องเขาอ่ะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่อ่ะ
เออ
ครอบครัวน้องเขาอ่ะ ที่ได้มาเที่ยวที่เนี่ยเขาก็จะได้เห็นป้ายที่น้องทำไมเขาไม่เอารูปน้องติดข้างๆด้วยเลยอ่ะ
ภูมิใจ
ข้ามขั้นนะเนี่ยเราอะ <laughs> ยังจะซื้อบัตรกัน
มางงไหม รุ่นใหม่ซื้อขาออก อันนี้คือถ้าใครไม่มีไฟฉายมา
กูไม่มีทำไมมึงไม่เช่าให้กูเนี่ย
ตอนมายังไม่เปิด
อ้าว
ไฟฉาย20 บาทแล้วใครไม่มีก็มาเช่าได้ค่าเข้าอุทยานคนละ
ถ้าเป็นบุคคลชาวไทยนะคะ40 บาท
ฮัลโหลฮัลโหล you come you ตั้งชาติใช่ไหมคนระยองนี่
นะ ระยองฮี
ระยองนี่
เล่นได้เหรอเดี๋ยวเขาด่ากูนะเนี่ย
เล่นได้ระยองนี่เล่นได้
ไม่ได้นะ
ระยองนี่ไหมมาจากไหน
ระยอง
ระยองอะไร
ระยองฮี อ๋อตรงนี้ไม่มีแอร์เหรอร้อนเนาะ
ไม่มีค่ะ
เฮ้ยไม่พูด แอร์เย็นที่ข้างในเนี่ย
เย็นเย็นใช่ไหม
โอ้ยเฮ้ยแผนที่
ที่นักท่องเที่ยวสามารถถ่ายรูปไปได้เนาะ
โอ้ถ่ายรูปได้มะ
อ๋อ
อ๋อให้ถ่ายอันนี้
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อเฮ้ยดีได้แผล
สภาพ
ได้แผลน้องเขาทำแผลให้
อ๋อน้องจะทำแอร์
พอทดแทนได้ไหม
ได้ได้ได้
ไปเดี๋ยวพาไปทำแผลให้นั่งลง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 
เอานั่งนี้เลยเหรอ
ทำไม่ถูก
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ได้
โอเคโอเค
ขอพลาดด้วย
พาดไว้พาดไว้น้องเขาจะได้ทำสะดวกสะดวก โอ้ยเนี่ยดูสิ
เออ มึงไหวไหมเนี่ย
ปวดไหล่
กินได้ไหม
กูปวดไหล่
ปวดอะไร
ไม่ใช่ กูบอกกูปวดไหล่ กูปวดไหล่เฉยๆ
รู้ดิ เอาปวดอะไรเอาโทษ
กูหายแล้วกู
ผิดที่
น้องก็หานานเนาะ
ขออนุญาตนะคะขอโทษนะ
ครับผม โอ้โอ้
นิดเดียวค่ะ
โอ้ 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 มันแสบวะ
ฮะ
อันนี้มันอะไรโอ้ มันอะไรอ่ะ
รู้จักไหมโอ้
โอ้ยอย่าถูอย่าถูอย่าถูแรง
น้ำเกลือค่ะ ขอนิดเดียวค่ะ
โอ้ตอนนี้กูไม่เป็นอ่ะมึงเป็นอะไรป่ะ
กู หายใจไม่ออก
ไม่ป่ะ โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าทีบอย่าทีบอย่าทีบกูอย่าทีบกู
โอ้ โอ้
อันนี้คือเวลาเราเดินเราต้องระวังนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยกูไม่ได้เตะแต่แถบมันนี่แต่จริงเลย
โอเค
โอเคแล้วมึงโอเคไหม
โอเค
นิดนึงนะ
เสร็จไหม
เส้น
เสร็จนะ
เส้นกระตุกเหรอ
นิดเดียวนะ
ครับ โอ้ย เยี่ยมโอ้ยโอ้ย
วันนี้ต้องขอบคุณน้องนุ่นที่พาเดินตลอดทางเลยแล้วบอกเลยว่าถ้ำที่นี่มีอะไรให้ดูเยอะมาก
ยินดีแล้วดีใจนะคะที่ว่าได้มีโอกาสมานะคะ
ไว้น้ำตาจะไหล
อ๋อ ซึ้งนะ
<laughs>
ถึงนี่
ครั้งหน้ามาอีกไหม
ครั้งหน้ามาอีกไหม
มาทำให้ทำแผลมาให้ทำแผล
นี
เออ่
โอ้โห
คุ้ม ค่าเข้า40 บาท
40 บาท
ทำแผลเนี่ย1,000 กว่าแล้วเนี่ย
กว่า
ไปกลับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะใครที่ไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วมีคลิปใหม่ขึ้นวันพฤหัสและใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนละครับสวัสดีครับ กลับทางนี้ไหม ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้